ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับ มื้อนี้ก็พบกับผมตาเสียจานยุบนะครับ เอ่อสำหรับตอนนี้ผมก็มาซื้อไม้อัดนะครับ อยู่หลังรถนะครับซื้อมาสองแผ่นนะครับพอผมไปเบิ่งขนาดไม้อัดเท่านั้นล่ะ มันก็เฮ็ดให้ผมได้รู้ความจริงครับ ว่าเป็นหยังฟาร์มตั๊กแตนนี่ผมได้โทรไปปรึกษาเพิ่นนะครับเพิ่นคือเฮ็ดขนาดความกว้างหนึ่งร้อยยี่สิบเซนคูณสองร้อยสี่สิบเซนนะครับเพราะว่ามันเป็นขนาดของไม้อัดพอดีนะครับ ผมก็เลย โอ้ยหาขวดดากคนเอ้ยสนุกผมก็ไปเชื่อมเหล็กแล้วเรียบร้อยนะบาดนี้ ก็คือสิได้ เอ้ยยังไงวะ ผมก็เชื่อมความกว้างไปแล้วที่หนึ่งร้อยห้าสิบเซนนะครับ สิแก้ไหมก็ ยังไงอะมันเชื่อมแล้วอะมัน หรือว่าจะตัดดีวะ เพราะว่าก็เชื่อมไปแค่ฝั่งเดียวเนาะ ถ้าตัดก็น่าจะพอได้นะครับ บ่แน่นะครับผมอาจจะตัดย่นใส่ให้มันนั่น เป็นขนาดเดียวกันก็ไม่อัดเนาะ เพราะว่า ถ้าเกิดผมตัดใส่ก็ไม่อัด ผมสิมีไม้อัดอีกแผ่นหนึ่งไว้ถ้าเฮ็ดคอกต่อไปเลยนะประเด็น เพราะว่าผมมันไปซื้อไม้อัดมา สองแผ่นนะครับ ถ้าเกิดว่าผมบ่ยอมที่จะลดขนาดโครงเหล็กที่ผมได้เชื่อมไว้นะผมก็ต้องไปตัดไม้อัดอีกแผ่นหนึ่ง อีกสามสิบเซนนะครับความยาว แล้วตรงที่เป็นรอยต่อ อาจจะบ่แข็งแรงก็ได้นะถ้าเกิด ว่าคนไปเหยียบไปย่างในจุดที่เป็นรอยต่อพอดี ถ้าจะให้แข็งแรงอีก ต้องเอาเหล็กไปเสริมข้างล่างอีกนะครับระหว่างรอยต่อ จะเป็นการเสียหลายกว่าเก่าบ่หรือจั่งใดวะ ก็จั่งซี้ล่ะครับเหตุผลที่ว่าเป็นหยังเราคือต้องศึกษาให้มันหลายๆเนาะ ผมก็ยอมรับเลยว่าเรื่องการเลี้ยงตั๊กแตนนะผมบ่มีการศึกษาอิหยังที่มากมายนะครับ ผมบ่ได้ศึกษาอิหยังมากพอนะครับผมรู้แค่ว่าตั๊กแตนมันกินหญ้า แล้วก็ มันย้านมด แล้วก็ ย้านฝน ขายตัวเลยกิโลละห้าร้อยขายไข่เลยขีดละพันผมรู้ส่ำนี้นะครับ แล้วก็ชื่อพันธุ์ของตั๊กแตนก็ชื่อว่า ตั๊กแตนปาทังกาโมจีน ผมก็รู้ประมาณนี้ล่ะครับ ผมก็บ่ได้ศึกษาหยังมากมายนะครับก็รู้สึกว่าพลาดนะครับแล้วก็ได้เชื่อมโครงเหล็กไปแล้วประเด็น คันบ่ทันเชื่อมเหล็กผมก็สิบ่อิหยังดอกแต่ว่าผมมันเชื่อมไปแล้ว เชื่อมดีๆฝั่งหนึ่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า บางที่ผมอาจจะต้องยอมตัดก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมขอพิจารณาก่อนของถึงความสิ้นเปลืองเนาะ ก็คือว่าครับถ้าเกิดผมไม่ยอมตัด ผมก็ต้องมาตัดไม้อัดสามสิบเส้นจากแผ่นไม้นะครับ ซึ่ง มันอาจจะเสียหายไปเลยก็ได้เนาะไม้อัดนั่นเพราะว่ามันถูกตัดไป ถ้าเกิดผมจงไม้อัดแผ่นที่สองไว้ในสภาพที่ดี มันอาจจะเป็นต้นทุนให้ผมได้เฮ็ดคอกที่สองเพิ่มอีกก็ได้นะครับ เออ พลาดพลาดขนาดเลย ผมก็ผมก็เข้าใจแล้วล่ะว่า เป็นหยังเพิ่นคืออั่น เป็นหยังอันฟาร์มอันนั้นเพิ่นคือเฮ็ดคอก อ่ากว้างหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรเออกว้าง หนึ่งจุดสอง เมตรแล้วก็คูณ สองจุดสี่ เมตรเนาะครับ เพราะว่า ผมก็เบิ่งใน YouTube นั่นแหละครับ เพิ่นนั่นชื่ออ้ายหยังวะ เพราะผมจำชื่อเลาบ่ได้ไอ้ ผมก็เบิ่งเลานะ ผมเห็นเพิ่นเฮ็ดคอกตั๊กแตนเบิ่งหลายๆหม้องหลายๆช่องหลายๆคลิปมานะครับ ผมก็เห็นเพิ่นเฮ็ดแบบนี้โอ้ทรงเข้าท่านะครับ ผมก็เห็นเพิ่นเฮ็ด อ่าเป็นคอก แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็เฮ็ดเป็นฐานเหล็กนั่นแหละครับ แต่ว่าเพิ่นนั่นเฮ็ดเป็นนั่น ส่วนที่เป็นคอกเพิ่นเพิ่นเอาเป็นเพิ่นเฮ็ดเป็นไม้นะครับ เพิ่นเอาไม้เฮ็ด เพิ่นเอาไม้เฮ็ดโครงสร้างของส่วนที่เป็นคอกนะครับ ส่วนพื้นเพิ่นก็ใช้ไม้อัดนี่แหละครับ ผมก็เลย เบิ่งแล้วก็ มันทรงมีความเป็นมาตรฐานแล้วก็ทรงดูดีนะครับ ผมก็เลยเออ สิเอา อ่าเอาการเฮ็ดของเพิ่นนะครับมาเป็นแนวทางของเจ้าของ แต่ว่าสิ่งที่ผมแตกต่างจากเพิ่นก็คือผมสิใช้โครงเหล็กนะครับ ในส่วนที่เป็นคอกของตั๊กแตน ก็เอาง่ายๆว่าผมสิใช้โครงเหล็กเบิดทุกส่วนเลยนะครับ ของเพิ่นนั่นใช้โครงเหล็กแค่ในส่วนที่เป็นฐานนะครับ ส่วนที่เป็นฐานพื้นนะครับ แต่ว่าส่วนที่เป็นคอกที่ว่าอ้อมอุโมงค์อ้อมหยังน่ะเพิ่นใช้ไม้ครับ ก็อาจจะเพื่อลดต้นทุนนะครับ ถ้าผมเฮ็ดยาวสองคูณสี่กว้าง หนึ่งจุดสอง ก็ บ่ถือว่า ใหญ่นะครับก็การลงทุนก็น่าจะพอรับไหวนะครับ แต่ตอนนี้เริ่มหดหู่แล้วครับ คิดถูกหรือคิดผิดนี่ที่มาใส่ ที่มาลงทุนในการทำคอกแบบ over acting ขนาดนี้นะครับ ผมก็เริ่ม ลังเลในใจแล้วเนาะว่าเจ้าของเฮ็ดอิหยังลงไปนะครับ เพราะว่า เงินที่การเงินในการลงทุนครั้งนี้ก็บ่แม่นเงินเย็นเงินหยังนะครับก็เป็นเงินร้อนๆจักหน่อยอยู่ มีดอกมีเบี้ยอยู่นะครับ ที่ผมเอามาเฮ็ดน่ะ ผมก็เครียดอยู่ครับตอนนี้ว่าคิดถูกหรือคิดผิดวะ เอ่อแล้วก็มาเห็นอ่าข่าวในกลุ่มตั๊กตองตั๊กแตนหยัง มาเอ่อ โพสต์ขายไข่ตัดราคากันอีกเนาะ ผมแม่งโอ้ตายละ รู้สึกบ่ดีเลยบาดนี้จากไข่ขีดละ หนึ่งพัน เหลือ ขีดละห้าร้อย สามร้อยวันนี้แหม ตายแล้วผมลงทุนไปแล้วผมผมไปซื้อไข่ขีดละ หนึ่งพัน มาแล้วเจ้าระหว่างเจ้าของเลี้ยงแล้วราคาตก เหลือขีดละห้าร้อยสิเฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้ สิบ่เจ๊งขาดทุนยับซะบ่ครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กล่าวเป็นว่า นี่ก็เป็นความผิดพลาดนะครับที่ผมบ่ศึกษาเองนะ ที่ผมที่ผมเอ่อ บ่ศึกษาให้มากพอนะครับในส่วนของการเฮ็ดคอกนะ มันก็เฮ็ดให้ผมเสียเวลา นะครับ เสียเงินนะครับสามสิบเซนเลยนะเว้ยมันหน่อย หนึ่งจุดสอง เมตรกับ หนึ่งจุดห้า ครับต่างกันตั้งว่าสามสิบเซนนะครับที่ผมจะต้องตัดออก โอ้พลาดอีหลีวะ ครับผมสำหรับเอ่อวิดีโอนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับตอนนี้รู้สึกเซ็งๆแล้วครับบ่มีหยังสิเว้าต่อแล้วครับ เอ่อ สำหรับผู้ใดนะครับที่จะเฮ็ดคอกตั๊กแตน โดยใช้แผ่นพื้นเอ่อไม้อัดนะครับที่ที่เป็นไม้อัดแผ่นเดียวโดยที่บ่มีการตัด มาเพิ่มหรือว่าตัดออกนะครับแบบเป็นเต็มแผ่นพอดีก็ ให้ใช้ความกว้าง หนึ่งจุดสอง เมตรนะครับแล้วก็ความยาว สองจุดสี่ เมตรนะครับมันจะเป็นขนาดที่พอดีกันเลยกับไม้อัดหนึ่งแผ่นนะครับมันก็สิสะดวกในการที่เฮาเฮ็ดเนาะครับก็คือเฮาก็บ่ต้องมาตัดไม้อัดอีกแล้วก็ ก็คือมันจะบ่มีการที่ว่าเราจะต้องตัดไม้อัดมาเพิ่มหรือว่าตัดไม้อัดส่วนที่เกินออกนะครับ ก็สามารถ ซื้อไม้อัดหนึ่งแผ่นมาก็สามารถเอามาประกอบได้เลยนะครับในส่วนของ แผ่นพื้นเนาะ ก็ประมาณนี้ครับผมก็มาอัปเดตไปเรื่อยครับ อ่าลองผิดก็ ลองผิดพลาดก็ว่าผิดพลาดครับ อ่าลองถูกก็สิมาแนะนำครับผม ผมก็สิเฮ็ดคลิปออกแนวเอ่ออัปเดต แบบเรียลเลยครับแบบชีวิตจริงเนาะผมก็สิบ่แบบว่า เฮ็ดให้ดีก่อนเฮ็ดให้สำเร็จก่อนเฮ็ดให้ผ่านก่อนค่อยสิมานำเสนอนะครับเพราะว่า ถ้าผมสิมารอได้ว่าให้ผมเฮ็ดถูกเฮ็ดเก่งก่อนผมคือสิบ่ได้เฮ็ดคลิปจักเทื่อนะครับเพราะว่าชีวิตนี่ก็มีแต่ลองผิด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 มา ค่อนข้างเยอะนะครับ ผมก็เลยเออก็เอาความเรียวนี่ล่ะ เอ่อคนอื่นจะได้เรียนรู้ในความผิดพลาดที่ผมได้เจอนะครับ ก็จะได้เอาไปปรับปรุงปรับใส่ในเวอร์ชันของตัวเองเนาะบางคนอาจจะเคยพลาดแบบผมเหมือนกันหรือว่าบางคนอาจจะสงสัย คือกันนะครับบางคนอาจจะกำลังสิเฮ็ดแต่ได้มาเจอคำแนะนำจากผมนะครับที่ได้ ผิดพลาดมาแล้วนะครับ ก็จะได้มาเตือนพ่อแม่พี่น้องเนาะที่ สนใจในเรื่องเดียวกันกับสิ่งที่ผมเฮ็ดอยู่ตอนนี้นะครับก็จะได้เป็นคำเตือนเป็นบทเรียนที่ดีนะครับแชร์แชร์แบ่งปันกันไปนะครับบ่เรียนรู้ไว้ก็บ่เสียหายครับผม ตอนนี้ผมก็กำลังสิเข้านาแล้วครับก็สิ ฮอดไร่ฮอดนาฮอดบ้านนะครับ นี่นะครับชมวิวไปนำกัน ทางหน้าผมมันก็ มีไร่นาแน่นะครับมีสระปลาแน่อยู่นำถนนนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ชีวิต ของคน ของผู้บ่าวที่บ้านที่นอนไร่นอนนานะครับ นี่หน้ามันโอ้ เชี่ยมเฮ็ดนาเลยครับอันหน้าเพิ่นเนี่ย ปลูกข้าวงามทุกปีนะครับเพิ่น เฮ็ดไร่เฮ็ดนางาม ฟิวไร่ฟิวนาก็ประมาณนี้ครับ นี่ครับตกหลุมกันเลี้ยวครับบ่มีการ ปิดบัง บ่มีการ ปิดบังปกปิดอิหยังทั้งสิ้นนะครับ ตกหลุมก็ตกครับ ตกหลุมก็ตกโชว์นะครับ อ่าผมก็ สิเฮ็ดคลิปสไตล์นี้นะครับ แบบ บ่ได้เลือกแต่ในส่วนที่ดีนะครับส่วนที่บ่ดีหรือว่า ส่วนที่มันคือความเป็นจริงของชีวิตนะครับผมก็ ยินดีที่จะนำเสนอออกไปนะครับบ่ได้เขินได้อายอิหยังครับ ขี้กากก็ยอมรับว่ากากครับปึกก็ยอมรับว่าปึกนะสำหรับผู้ใดที่ อ่า กำลังคิด กำลังรู้สึกกับสิ่งที่ผมเป็นกับสิ่งที่ผมเฮ็ดนะครับ อ่า ผมก็ยอมรับทุกคำแต่ว่าผมก็บ่สนใจดอกครับ เอ่ออันใดมันดีผมก็สิเก็บไว้มาเป็นพลังบวกเนาะ อันใดที่มันบ่ดีก็ บ่เก็บมาใส่ใจครับ